สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งครับในแนวทางฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับ ประจำวันพฤหัสที่ สิบหก มีนาคมนะครับ ก็สำหรับฮั่งเส็งบ่ายผมทันตัวเปิดที่ หนึ่งศูนย์สามแปดสี่ ครับ หนึ่งศูนย์สามแปดสี่ สำหรับฮั่งเส็งเมื่อเช้านี้จอ ห้าเก้าเก้าห้า นะครับ ลุ้นกันต่อบ่ายไปเบาๆเนาะ ก็วันนี้ใครลุ้นหวยรัฐบาลก็ขอให้รับทรัพย์ครับเนาะ ยังไงก็แวะเวียนเข้ามาชมฮั่งเส็งบ่ายได้นะครับ ฮั่งเส็งบ่ายเด่นสุดที่จับได้ชอบ เจ็ด ครับนะชอบ เจ็ด วิ่งบนรุ่นล่าง เจ็ด ครับ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด นี่สวยนะวิ่งบนรุ่นล่าง เจ็ด ครับวิ่งบนรุ่นล่าง เจ็ด นะ เก้าเจ็ดเก้าศูนย์ แปดเจ็ดศูนย์ศูนย์ ถ้ามีโฆษณารบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ สี่เก้าแปดสาม แล้วก็ เก้าแปด ครับ เก้าแปด ไม่ได้พิมพ์นะ เก้าแปดแปดเก้า ร้อยมาเจ็ดครับ ร้อยมาเจ็ด สามตัวนะครับ เก้าเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้าศูนย์ เจ็ดแปดเจ็ด เจ็ดแปดแปด เจ็ดเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ศูนย์ เจ็ดสี่เก้า เจ็ดแปดสาม แล้วก็ เจ็ดเก้าแปด ครับ ฮั่งเส็งบ่ายได้แนวนี้นะครับ มาลุ้นกันครับ สิบสามนาฬิกาเก้านาทีครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ เดี๋ยวเจอกันทีหุ้นดึกนะครับผม